นิสัยของคนขี้อิจฉา คนที่อิจฉาคนอื่น คนขี้แพ้ มักจะมีนิสัยขี้อิจฉา เพื่อนรวยกว่า สวยกว่า หล่อกว่า จะรู้สึกไม่สบายใจ เกิดการเปรียบเทียบ ความรู้สึกของการอิจฉา คือการไม่สามารถรู้สึกถึงเนื้อหาในชีวิตตัวเอง เป็นเพราะคนที่อิจฉา มักต้องการมีสิ่งที่เขาอิจฉา พวกเขาจะโกรธมากที่คนอื่นสามารถบรรลุสิ่งต่างๆในชีวิต และได้รับสิ่งที่พวกเขาต้องการ สรุปว่าคนขี้อิจฉา บางทีก็น่าสงสาร การปฏิเสธความคิดเห็นของคนอื่น ผู้แพ้มักจะคิดว่าตัวเองรู้หมดทุกเรื่อง แต่จะตอบคำถามได้แบบเผินๆ รู้ไม่จริง ไม่รู้รายละเอียดจริงๆ คนที่ไม่สามารถรู้และเข้าใจตนเองได้ จึงแสดงออกมาในลักษณะของการรู้ทุกเรื่อง รู้รอบตัว รู้รอบด้าน เพียงเพราะกลัวด้อยกว่าคนอื่น ไม่รู้วิธีการสื่อสารกับคนอื่น ไม่รู้วิธีสร้างสัมพันธ์กับคนรอบตัว บางคนมีพฤติกรรมที่หยิ่งกับบุคคลในระดับสังคมที่ต่ำกว่า ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นหนึ่งในลักษณะของคนขี้อิจฉา ดูถูกตัวเอง ไม่คิดว่าตัวเองจะพัฒนาไปได้ไกลกว่าเดิม เพราะมัวแต่คิดอิจฉา ตำหนิคนอื่น เมื่อเขาทำผิดพลาด ไม่มีความพยายาม คนที่ประสบความสำเร็จจะไม่มองหาใครสักคนเพื่อตำหนิ แต่จะพยายามหาแนวทางแก้ไข เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้น